สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้จะมาชวนเพื่อนๆกินยำ มะม่วงกันนี่มะม่วงใกล้จะสุกแล้วซื้อมาตั้งนานนะ แต่ว่าเพิ่งได้มีโอกาสได้ยำนะคะก็เลยไปสับมายำแล้วก็มะระ แล้วนี้เราก็จะสับมะระเล็กๆลงไปนะคะ หอมแดงนะคะ เอ่อ มะเขือเทศ ใครมีต้นหอมผักชีก็ใส่ได้เลยนะคะ กุ้งสดนะคะนี่คือกุ้งสดกุ้งสดนี่เราจะแช่น้ำปลาแล้วก็บีบมะนาวลงไปนะคะที่ขาดไม่ได้คือน้ำปลาร้าตราครัวออลแลนด์นะคะโปรสามขวดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทขนาดสี่ร้อยมิลลิลิตร รวมส่งแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะพริก นะคะ ขายดีนะคะโปรโปรขายดีนะคะเราก็ต่อโปรไปเรื่อยๆจนถึงอาจจะถึงสิ้นปีนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเราดูการขนส่งเขาจะว่ายังไงนะคะบางที ถ้าเกิดว่าการขนส่งเขาปรับเปลี่ยนยังไงเราก็อาจจะเปลี่ยนโปรนะคะแต่ตอนนี้การขนส่งก็ยังไม่ได้ปรับเปลี่ยนโปร คือเราก็ยังขนส่งได้ในราคานี้อยู่นะเพื่อนเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันค่ะ ยำ เอกก็จะใช้น้ำปลาร้า นะคะ ใส่ลงไป ใส่ขนาดไหน ชอบเข้มข้นขนาดไหนก็ ใส่ตามใจเพื่อนๆได้เลยนะคะ หนึ่ง สอง ประมาณสี่ห้า นะคะ ประมาณสี่ห้า ช้อนโต๊ะ ใส่เสร็จเราก็จะใส่พริกลงไป นะคะ พริกผงหรือพริกสดก็ได้นะคะ เราก็ไม่ว่ากันเรามีพริกผงสะดวกพริกผงก็ใส่พริกผง เรามีพริกสดเราก็ใส่พริกสดลงไป มะม่วงก็มีความหวานของเขาอยู่แล้วนะคะเพื่อน เรายังไม่ต้อง เอ่อใส่ น้ำตาลหรือใส่อะไรลงไปนะคะ เราก็ เรา ใส่กุ้งสดลงไปก่อน นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะคลุกเคล้าก่อนนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากัน นี่ คลุกเคล้าให้เข้ากันเสร็จเรา ตักเอามาเก็บไว้ นะคะ ตักเอามาเก็บไว้ น้ำปลาร้านี่จะเป็น ทำเป็นจิ้มแจ่วก็ได้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเอจะค่อยๆทำไปนะคะ ช่วงใหม่ๆนี่เออาจจะโฆษณานิดนึงนะหลังๆแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆรู้จักกันแล้วเอก็จะไม่ค่อยได้โปรโมทแล้วนะคะเพราะว่าใหม่ๆเราขายของ เราก็ต้องโฆษณาเนาะ มันก็ไม่ได้อะไรมากมายหรอกค่ะเราก็หาอะไรทำไป เราไม่มีอะไรจะทำเราก็ต้องหางานทำในบ้านนะคะเพื่อนๆมีอะไรทำเราก็ทำกัน เนี่ยค่ะใส่เครื่องลงไปเลย อืม พอใส่เครื่องลงไปเสร็จเราก็ ยำ นะคะ มะม่วงนี่เขาอมเปรี้ยวอมหวานอยู่แล้วเอก็เลยไม่ใส่น้ำตาลนะคะเดี๋ยวเราคลุกก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาชิมกันนะคะ มีเพื่อนๆบางคนเขาบอกว่าตกลงจะฆ่าหรือนะคะโอ้ยเอก็เป็นอย่างนี้ตั้งนานแล้วเอชินกับ สไตล์ของเอตั้งนี้ตั้งนานแล้วนะคะจะฆ่าก็ไม่ฆ่าจะหาก็ไม่หาแล้วก็เป็นอย่างนี้ตั้งนานแล้ว นะ มันชินแบบนี้แหละ นะคะชินแบบนี้เราจะให้เราเหมือนคนอื่น มันก็ไม่ได้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราขอชิมก่อนแป๊บนึงนะคะ อืม อืม มันเยอะมากเลย มะม่วงลูกเดียวอ่ะ มันเยอะมากเลยอ่ะ กินได้สองคน อืม มา ถึงเวลาแล้วค่ะ ถึงเวลามาตัก ใส่จาน เอก็ แบ่ง แบ่งใส่จาน ส่วนที่เหลือเราค่อยกิน วัน มื้อต่อไปได้ แต่กุ้งเนี่ย เราจะมาโรยหน้ากันเลย อือหือ ต้องพูดถึงแล้วค่ะ ยำมะม่วง กุ้งสด ยอด ทีนี้เราก็จะฉีก พริก ที่เราคั่วไว้นะคะ ฉีกลงไปเลย อยากกิน ไปค่ะเดี๋ยวไปกินกันนะคะกินคลิปนี้แหละมาค่ะเพื่อนๆว้าว อืม มัน มันหวานมะม่วงนะตอนแรกกินเปรี้ยว พอคลุกเข้าจริงๆแล้วมันหวาน มันก็ไม่หวานมากนะ อืม ฝนมันตก อืม ไปแล้วค่ะเราเจอกันคลิปหน้านะ คลิปนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมนะคะ น้ำปลาร้าตราครัวออลแลนด์ขวดเดียวเอาอยู่ทุกงานปาร์ตี้นะคะ ลองเลยนะคะ วันนี้สามขวดร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทรวมส่งแล้วนะคะ โปรขึ้นอยู่กับการขนส่งนะคะ ถ้าการขนส่งเปลี่ยนแปลงเราก็จะเปลี่ยนแปลงโปรด้วยนะคะเพื่อนๆ ไปแล้วค่ะ ตอนนี้ยังมีโปรอยู่นะคะ บ๊ายบาย